เป็นเวลากว่า 1 สัปดาห์เต็มครับที่นักเตะทีมชาติไทยฝึกซ้อมอยู่ที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับโดยโค้ชซิโก้ได้ลดความเข้มข้นลงครับโดยจะเน้นไปที่การทบทวนแผนการเล่นและก็การเน้นลูกตั้งเตะแทนครับ ครบรอบ 1 สัปดาห์ครับในการเก็บตัวฝึกซ้อมที่กรุงอาบูดาบีประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ของนักเตะทีมชาติไทยชุดแข่งขันฟุตบอลโลก 2018 รอบคัดเลือกครับ เมื่อวานนี้โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าโค้ชนำนักเตะทั้ง 23 คนลงฝึกซ้อมที่สนามอาร์มฟอร์สสเตเดียมเมื่อช่วงเวลา 18 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นซึ่งช้ากว่าไทย 3 ชั่วโมงครับ กุนซือทีมช้างศึกลดความเข้มข้นในการฝึกซ้อมลงเพราะซ้อมหนักกันมาต่อเนื่อง 6 วัน การซ้อมได้เน้นไปที่การทบทวนเกมรับและเกมรุกที่ต้องเข้าโจมตีอย่างรวดเร็วครับโดยใช้เวลากว่า 1 ชั่วโมงครึ่งโค้ชซิโก้กล่าวว่าตอนนี้ทุกคนพร้อมสำหรับเกมวันที่ 6 ตุลาคมแล้วส่วนที่แฟนบอลเจ้าถิ่นจะเข้ามาเต็มความจุสนามเช่นเดียวกับนัดที่พบกับออสเตรเลียซึ่งสร้างสถิติใหม่ด้วยจำนวน 40,893 คนทุกคนไม่รู้สึกกังวลครับเพราะว่านักเตะไทยเคยผ่านเกมระดับแฟนบอลหลักแสนคนมาแล้ว
ครับวันนี้ก็เป็นการ ซ้อมทบทวนเกมรุกเกมรับนะครับ ก็คือต้องทำรวดเร็วนะครับใช้เวลาชั่วโมงเศษๆชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็คิดว่าน้องๆทุกคนก็อย่างที่บอกครับ ตอนนี้ก็สมบูรณ์ สุดขีดแล้วนะครับ ก็เหลือแค่เกมแข่งขันกันเองนะครับ ก็ตอนนี้ก็พยายามลด ระดับ ความหนักหน่วงลงจะให้เด็กได้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อด้วยนะครับก็เชื่อว่าเด็กทุกคนเนี่ยผ่านเกมนานาชาติเกมใหญ่ๆมาเยอะแล้วนะคนดูแสนคนก็เราก็ผ่านมาแล้วนะครับ ที่มาเลเซียนะครับ คนดู ที่ราชมังคลานะครับ ก็ 4-5 หมื่นคนเหมือนกันนะครับ ก็คิดว่าไอ้ตรงนี้ก็อาจจะไม่มีผลอะไรมากนะ เพราะเด็กคิดว่าเด็กทุกคนน่าจะสามารถปรับได้นะครับ
ด้านกัปตันอุ้มธีราทรบุญมาทันเปิดเผยว่าจากการศึกษาข้อมูลคู่แข่งมีนักเตะคนสำคัญที่กองหลังจะต้องรับมือก็คืออาเมดคาริลกองหน้าดาวเตะยอดเยี่ยมเอเชียคนล่าสุด โอมาอับดุลรามันหรือว่าเมสซี่ UAE และอิสมาอิลอัลฮัมเมด
ผมว่าเขาก็แข็งแกร่งมากครับ ก็มีกองหน้า เบอร์ 11ที่ตัวใหญ่แล้วก็ มีความเร็ว แล้วก็มีปีกซ้ายที่ ผิวสีมีความเร็วอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีเบอร์ 10ก็เล่นดีครับ แล้วก็เราก็จะไม่โฟกัสที่ใครอะไรเงี้ย เราก็จะเล่นเกมของเรา เพื่อเอาชนะเขาให้ได้ครับ
สำหรับทีมช้างศึกอันดับ 135 ของโลกที่แพ้มา 2 นัดยังไม่มีคะแนนจะลงสนามพบกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อันดับ 66 ของโลกในเกมฟุตบอลโลก 2018 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 12 ทีมสุดท้ายนัดที่ 3 ที่สนามโมฮัมเหม็ดบินไซเยดในวันที่ 6 ตุลาคมเวลา 23 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย รัชนิพงศ์วรสลิน สำนักข่าวไทยอสมทรายงานจากกรุงอาบูดาบีประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์